10 ลางสังหรณ์บอกเหตุว่า คุณจะถูกหวย รวยโชค สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ เข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ใครๆก็อยากถูกหวย บางคนก็มีลางสังหรณ์บอกว่าจะถูกหวย แล้วก็ถูกจริงๆ แต่บางคนมีลางสังหรณ์ก็แล้ว ฝันถึงเลขเด็ดก็แล้ว ทำไมยังไม่ถูกหวยอีกนะ เรื่องนี้มีคำตอบ เพราะถึงแม้จะมีลางบอกเหตุนำโชคแล้ว ก็ยังมีรายละเอียดที่คุณอาจไม่รู้มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ เวลา หรือวิธีการทำบุญ ซึ่งรายละเอียดเหล่านี้ที่จะทำให้เลขไม่เคลื่อน โชคลาภไม่คลาด ใครอยากถูกหวยงวดนี้ และงวดต่อๆไป มาดูเคล็ดลับดีๆกันเลยค่ะ ถูกหวยทุกงวด 10 ลางสังหรณ์บอกว่าคุณจะถูกหวยรวยโชค ลางสังหรณ์ว่าจะถูกหวยแบบที่หนึ่ง ตาซ้ายกระตุก ใครที่ชอบตาซ้ายกระตุก ช่วงเวลาเช้า ก่อนถึงเวลา 13 นาฬิกา ภายในช่วงนั้น 24 ชั่วโมงนั้น คุณจะมีโชค ถ้าจู่ๆตาซ้ายของคุณกระตุก ไม่ว่าจะเป็นหัวคิ้ว หรือช่วงปลายหางตา หางคิ้วกระตุก ช่วงเวลาตั้งแต่ 6 นาฬิกาจนถึง 13 นาฬิกา ให้คุณรีบเสี่ยงโชค ภายใน 24 ชั่วโมง หลังจากที่ตาของคุณกระตุกนะคะ บอกเลยว่า โชคของคุณนั้นจะมาจากเพศชายเท่านั้นค่ะ ลางสังหรณ์ว่าจะถูกหวยแบบที่สอง มีจุดแดงที่ฝ่ามือ ให้แบมือข้างที่ไม่ถนัด แล้วดูว่ามีจุดแดงไหม จุดแดงที่ว่านี้ไม่ใช่จุดแดงที่เกิดจากเส้นเลือด ไม่ใช่จุดแดงที่เกิดจากการไปจับของร้อนนะคะ แต่อยู่ๆเป็นจุดแดง เป็นจ้ำๆที่ไม่มีอาการคันแต่อย่างใด อยู่บนข้อมือ และฝ่ามือข้างที่ไม่ถนัด รวมถึงคุณมีอาการชาเล็กน้อย ตรงจุดแดงเป็นช่วงๆ ถ้ามีจุดแดงให้สังเกตเฉพาะ ช่วง 10 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกาเท่านั้นนะคะ ถ้ามีให้คุณเสี่ยงโชคลาภภายใน 3 วัน หลังจากที่คุณเห็น ถ้าเกิน 3 วันแล้วไม่ต้องเสี่ยงนะคะ แล้วบอกเลยว่า โชคลาภของคุณนั้น จะมาจากคนพิการ คนตาบอด จะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ได้ค่ะ ลางสังหรณ์ว่าจะถูกหวยแบบที่ 3 มีแผลไม่รู้ตัวตามแขนขา หากคุณกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม แล้วอยู่ๆก็โดนบาด เช่น โดนกระดาษบาด เสี้ยนตำ แก้วตำ แบบไม่รู้ตัว แล้วเลือดไหลตรงจุดนั้น แต่พอผ่านไป 5 นาทีถึง 10 นาที ถึงรู้สึกแสบๆ พอเปิดดู อ้าว ทำไมเรามีรอย เหมือนรอยกรีด ไปโดนบาดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือ อุ๊ยตายแล้ว เสี้ยนอันนี้ทำไมเราไม่รู้สึกเจ็บเลย แต่เห็นมีรอยดำๆอยู่ข้างใน หรือจะมีบาดแผลที่แขนที่ขา โดยเฉพาะแขนขาข้างขวา ให้เอาแขนขาข้างขวานั้นเสี่ยงโชค สำหรับใครที่มีแผลแบบไม่ตั้งใจ ข้างซ้ายถามว่ามีโชคไหม มีโชคค่ะ ก็ใช้ข้างซ้ายนั่นแหละ จับ แต่ข้างซ้ายจะมีโชคน้อยกว่าข้างขวา ดังนั้นใครที่มีแผลแบบไม่รู้ตัวที่ข้างขวา ให้เอามือข้างขวาเสี่ยงโชค แต่ถ้าใครมีแผลแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวที่ข้างซ้ายให้เอามือซ้ายนั้นเสี่ยงโชค แต่อย่าคาดหวังมาก อาจจะถูกเล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่รางวัลใหญ่ เหมือนกันกับคนที่มีแผลข้างขวาค่ะ ลางสังหรณ์ว่าจะถูกหวยแบบที่ 4 มีคนทักว่าดูดี หรือได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆ หากคุณนั้นอดนอนหรือทำงานหนักมา อยู่ๆไปตลาดกับมีคนทักว่าหล่อขึ้นนะ สวยขึ้นนะ ดูมีออร่าขึ้น บางคนมีโชคแบบเห็นด้วยตาเปล่า เดินเดินไป เจอแบงค์20ตกที่พื้น เจอเหรียญตกที่พื้น หรือพ่อค้าแม่ค้าแถมของให้ อันนี้เป็นลางแสดงว่าคุณจะได้โชคลาภ ซึ่งการได้โชคลาภของคุณนั้น จะต้องไปเสี่ยงในที่ชุมชนที่มีคนเยอะๆ ถ้ามีพ่อค้าแม่ค้าทัก หล่อขึ้นนะ สวยขึ้นนะ พอซื้อของเสร็จแล้ว ให้ไปเสี่ยงโชคเลยที่ตลาดนั้น ในระยะห่างไม่เกิน 5 กิโลเมตร จากจุดที่มีคนทัก มีหลากหลายคนถามเรื่องที่มีคนมาบอกว่า เวลาเจอเหรียญ5 เหรียญ10 บาท แบงค์20 บาท ตกอยู่ อย่าเก็บ เพราะถ้าเก็บจะเหมือนเราได้โชคเล็ก แล้วจะขัดโชคใหญ่ สำหรับคำแนะนำ เวลาเจอแล้วให้เก็บค่ะ แต่เก็บแล้วเราไปทำบุญ บางคนบอกว่าไม่รู้จะทำบุญอย่างไร เพราะบางทีเราไม่เจอกล่องบริจาค เราอาจจะเก็บไว้ แล้วพอไปกินข้าวก็วางเอาไว้เป็นทิป หรือเป็นของกำนัลสำหรับคนที่มาบริการเราก็ได้ อันนี้ลองดูนะคะ ลางสังหรณ์ว่าจะถูกหวยแบบที่ 5 เห็นเลขเดิมซ้ำๆ เชื่อว่าคนที่เล่นหวยชอบเสี่ยงโชค ช่างสังเกตทุกคน ถ้าคุณสังเกตเห็นเลขเดิมๆ เห็นเลขซ้ำๆ ตลอดทั้งวันติดต่อกัน ประมาณ 2 วันขึ้นไป อย่างเช่น เราขับรถแล้ว เห็นเลขทะเบียนน่าสนใจ อีกสักแป๊บหนึ่ง ตอนกลับรถก็เจอป้ายทะเบียนที่มีเลขน่าสนใจอีก หรือหันไปเจอบ้านเลขที่ที่เลขเดียวกันกับเลขทะเบียนรถอีก เป็นการบอกเหตุจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซ้ำกัน ถ้าเราเห็นแบบ2 วันติด เสี่ยงโชคเต็มที่เลยค่ะ ถ้าเห็นแล้วไม่ต้องกักนะคะ หลายคนไปกัก แล้วบวกเลข ลบเลข ไม่ต้องนะคะ ซื้อไปเลย ตรงๆ แล้วบอกเลยค่ะ ว่าการซื้อเลขที่เห็นบ่อยๆ ให้คุณซื้อก่อนวันหวยออกเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหวยออก 16 กันยา ให้ซื้อ 15 กันยา ถ้าหวยออก 1 ตุลา ให้ซื้อวันที่ 30 กันยา วันหวยออกห้ามซื้อเด็ดขาด ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับ ลางสังหรณ์ที่จะทำให้คุณนั้นรวยได้ค่ะ ลางสังหรณ์ว่าจะถูกหวยแบบที่ 6 มีเหตุให้ได้ทำบุญโดยไม่ได้ตั้งใจมาก่อน ถ้าสมมติว่า อยู่ๆคุณมีความรู้สึกว่าตะหงิดตะหงิดอยากทำบุญ ยกตัวอย่างอย่างแรก สมมุติว่าเราเป็นคนที่ไม่เคยใส่บาตรเช้าเลย อยู่ๆตื่นเช้าขึ้น เราเดินออกไปทำงาน จะไปเรียกรถเมล์หรือจะไปรอรถแท็กซี่อะไรก็ตาม แล้วเรามีความรู้สึกว่า เราตื่นเช้าขึ้น เรามีเวลาใส่บาตร หลังจากทำบุญแล้วก็ไปเสี่ยงโชค เรามีโอกาสถูกค่ะ หรือบางท่านอาจจะไม่มีโอกาสเดินผ่านทางนี้ ปกติจะขึ้นรถไฟฟ้า หรือขึ้นรถเลย แต่วันนี้มีเหตุให้เราต้องไปซื้อของตรงนั้น ตรงนี้ แล้วเราไปเจอคนตาบอด ถือกล่องร้องเพลงอยู่ หรือเจอคนยากจน ยากไร้ นั่งขอทานอยู่ริมถนน หรือไปเจอกล่องบริจาคในทางที่เราไม่ได้เดินในเวลาปกติ ให้เราไปทำบุญ 1 บาท 2 บาท หรือ 5 บาทก็ได้ เสร็จแล้วหลังจากนั้นไปเสี่ยงโชค เขาเรียกว่าลางบอกเหตุจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องการให้คุณนั้นให้ก่อนที่จะได้รับโชคลาภ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในลางบอกเหตุ ลางสังหรณ์ที่คุณนั้นจะต้องสังเกตให้ดีค่ะ ลางสังหรณ์ว่าจะถูกหวยแบบที่ 7 เสียทรัพย์ก่อนรับโชค บางท่านบอกเลยอาจจะเสียทรัพย์ไปก่อน เช่น ขับรถอยู่ดีๆ มีรถมาชนเรา ถ้ามีรถมาชนเรา ให้เล่นเลขทะเบียนของคู่กรณี ถ้าเราไปชนเขา ให้เราเล่นเลขของทะเบียนรถเรา หรือถ้าเราเดินเดินไป แล้วเจอรถสองคัน ชนกัน ให้เราเล่นรถทะเบียน รถคันแรกที่เรามองเห็น ไม่ต้องไปสนใจว่าใครถูกใครผิด และที่สำคัญถ้าเราเสียทรัพย์ไปก่อน เช่น เงินตกหล่นหาย หรือคนในครอบครัวเกิดอุบัติเหตุแล้ว เราต้องพาไปโรงพยาบาล ถ้าเสียค่ายาไปเท่าไหร่ ก็ให้เราเล่นเลขจำนวนเงินที่เราเสียไปนั่นเองค่ะ การเสียทรัพย์นี่ต้องบอกเลยว่า เวลาที่เราได้โชคมา มันอาจจะไม่ใช่โชคเต็มที่แบบ 100% เช่น สมมุติเราเสียไป 1,000 บาท อาจจะได้โชคกลับมาประมาณ 700 บาท หรือประมาณ 10% ดังนั้นก็ต้องทำใจตรงนี้ไว้ด้วย บางท่านคิดว่าเราเสียเงินไปแล้วจะต้องได้คืนกลับมาทั้งหมด ก็เลยเล่น โหมเล่น ทุ่ม อย่างนี้ก็คงไม่เหมาะสม เขาเรียกว่า ต่อให้เราเสียทรัพย์ไปอย่างไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังเมตตาเราอยู่ มาช่วยรับเคราะห์หรือหนุนเคราะห์เราอยู่นั่นเองค่ะ ลางสังหรณ์ว่าจะถูกหวยแบบที่ 8 มีคนยื่นลอตเตอรี่เลขเดิมให้ หลายท่านอาจจะเป็นพวกชอบล่าเลข ที่ไหนมีเลขดัง ฉันจะต้องไปขูด ไปโรยแป้ง แต่ลางสังหรณ์นี้บอกได้เลยว่า ถ้าสมมุติคุณนั้นอยากจะมีโชค โชคก็จะมาหาคุณ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมายื่นให้คุณเอง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะไปห้าง หรือนั่งแกว่งเท้าสวยๆ ดูบ่อบัวอยู่ที่บ้าน หากมีคนขายลอตเตอรี่ยื่นเลขมาให้ ถึงรอบแรกคุณจะยังไม่ซื้อ แต่ถ้าคนที่สองมาก็ยื่นเลขเดิมมาอีก และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคุณเห็นเลขเหล่านั้น แล้วรู้สึกปวดตา มึนหัว ไม่ใช่แพ้แดดนะ แต่รู้สึกปวดตา เหมือนมีใครมาบีบขมับเรา เลขนี้แหละ คือเลขที่คุณนั้นควรจะเสี่ยง แต่ถ้าเราไม่รู้สึกปวดตา ปวดหัว หรือขยุกขยิกตา คันๆ แล้วมีคนมาขายลอตเตอรี่ มายื่นเลขให้ ถึงคนที่สามแล้วยังไม่อยากจะซื้อ อยากจะไปซื้อกับคนที่สี่ คนที่ห้า อันนี้คุณชวดแน่นอน เพราะโชคลาภจะมาแค่สามครั้งสำหรับคนที่มายื่นลอตเตอรี่ให้คุณ เพราะฉะนั้นสังเกตให้ดีค่ะ ลางสังหรณ์ว่าจะถูกหวยแบบที่ 9 ฝันซ้ำเรื่องเดิมๆ คือลางสังหรณ์ที่เรานั้นฝันถึงแต่เรื่องเดิมๆ หลายคืนติดต่อกัน ไม่ได้หมายถึงฝันแล้วเราต้องจำได้นะ ว่าเราไปที่โน่นที่นี่ที่นั่น บางคนฝันเห็นเลขหกตัว เอามาตียังไงก็ไม่ถูกเลย แต่ความฝันนี่มันหมายถึง เราฝันแล้ว เรามีความรู้สึกว่าจะฝันดี ฝันร้ายก็ตาม แต่เราก็มีความรู้สึกว่า จิตเรานั้นไปอยู่ที่นี่ประจำ จะจำความฝันได้ หรือจำความฝันไม่ได้ ไม่ได้สำคัญ ถ้าสมมุติว่าเราฝันติดต่อกันสองคืนถึงสามคืนขึ้นไป ให้คุณรีบเสี่ยงโชค เวลา 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาเท่านั้นนะคะ เขาเรียกว่าการแก้ความมืดด้วยการดึงความสว่างแห่งโชคลาภเข้าไปค่ะ ลางสังหรณ์ว่าจะถูกหวยแบบที่ 10 ผึ้งมาทำรังที่บ้าน อีกหนึ่งลางบอกเหตุที่เชื่อว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วจะรวย คือการที่ผึ้งมาทำรังที่บ้านนั่นเองค่ะ ว่ากันว่าการที่ผึ้งมาทำรังที่บ้านนั้น หมายถึงการนำโชคลาภมาให้ เอาความร่ำรวยมาให้เจ้าของบ้าน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมดูด้วยนะว่า ถ้ารังผึ้งใหญ่จนเกินไป ก็อาจจะเป็นอันตรายกับคนในบ้านได้ค่ะ ส่วนใครที่เจอกับลางบอกเหตุนี้อยู่ บอกเลยว่าเลขที่บ้านต้องมาแล้วค่ะ งวดนี้มาแน่ๆ นี่คือ 10 ลางสังหรณ์และวิธีรับมือกับลางสังหรณ์แบบต่างๆ เชื่อว่าหลายๆคนฟังไปแล้วจะได้เข้าใจ บางคนมีลางสังหรณ์แต่ไปซื้อผิดที่ผิดเวลา ซื้อผิดคน ตีผิด บวกไป ลบไป ก็ทำให้ลางสังหรณ์นั้นคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นใครรู้เคล็ดลับนี้ อยากจะไปบอกต่อ อยากจะไปแชร์ต่อ ยินดีนะคะ แต่ที่สำคัญนั้น อยากจะบอกว่าการที่เรามีโชคลาภนี้ มันไม่ได้หมายความว่า พอจะมีโชคลาภเราต้องรวย บางท่านบอกว่า ฉันมีเงิน มีหนี้อยู่ 300,000 ฉันไม่ต้องทำมาหาเงินหรอก ฉันไปแทงหวย เดี๋ยวฉันจะได้ใช้หนี้เอง โดยที่เราไม่ต้องลงทุนทำมาหากิน ไม่มีกรณีนั้นนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้เราติดขัดเงินสักนิด สักหน่อย เพื่อไปใช้หนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมอบให้คุณ ดังนั้นการเสี่ยงโชคไม่ทำให้ใครรวย พูดหลายครั้งแล้วนะคะ ไม่มีใครถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเอาเงินรางวัลที่หนึ่งไปต่อยอดทำธุรกิจจนโตไปเป็น 10 ล้าน 20 ล้าน เงินโชคลาภเหล่านั้นสำหรับใช้ยามขัดสน ไม่ได้นำมาเป็นต้นทุนทำให้คุณรวย สิ่งที่ทำให้คุณรวยนั้น แบมือออกมาค่ะ นั่นก็คือสองมือและ 10 นิ้วของคุณนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับลางสังหรณ์ก่อนหวยออกที่เราเอามาฝากกัน ขอบอกก่อนเลยว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ จริงหรือไม่จริงอย่างไร อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ส่วนใครที่อยากรวย อยากเป็นคนที่ถูกหวยกับเขาบ้าง ก็อย่าลืมสังเกตลางบอกเหตุทั้ง 10 ข้อที่เราเอามาฝากกันนะคะ ใครที่มีสักหนึ่งข้อในนี้ แนะนำให้รีบซื้อลอตเตอรี่เลยค่ะ ไม่แน่รางวัลใหญ่อาจเป็นของคุณก็ได้ ขอให้ทุกๆ ท่านโชคดี สังเกตลางสังหรณ์ให้ดีๆ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องที่ดีกับคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน วันนี้เราได้นำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ธรรมเป็นทาน ให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแพร่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ